สบายดีสบายดีสาวบุญเปียงสาวลาวสบายดี FC ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของสาวบุญเปียงสาวลาวคือเก่าโดยก็คือมื้อนี้มาพบกับสาวบุญเปียงเนาะสาวบุญเปียงก็ได้พา ทุกคนมาหาทางน้องม่วงเนาะหรือน้องม่วง ที่เป็นแม่ฮ้างเนาะเป็นแม่ฮ้างลูกหนึ่ง อายุ19ปีโดย ซึ่งคลิปก่อนเราก็ ได้ลงไปแล้วโดยก็คือมื้อนี้สาวบุญเปียงก็มาตามคำเรียกร้องต้องการของ FC คือเก่าโดย <laughs> ก็คือในคลิปเมื่อก่อนเนาะสาวบุญเปียง ได้โพสต์ลงไปแต่ว่า เราก็บ่ได้ขอ เฟซเนาะขอ Facebook หรือว่า ขอ ID LINE น้องเพิ่นให้FC โดยก็คือจุดประสงค์ที่สาวบุญเปียงมาในมื้อนี้ก็คือมา ขอเฟซขอ LINE ให้ FC เด้อโดย <laughs> ก็คือมีคนที่ มักฮักน้องหั้นแหละทุกคนก็อยากมาโอ้มาลมกับน้องเนาะแต่ว่า บ่รู้ว่าสิติดต่อทางใดคันสิติดต่อทางสาวบุญเปียง ก็ย้านสาวบุญเปียงเมื่อยว่าซั้นซะ คือสิพักมาถามเทื่อละนั้นนี้ ก็คือสาวบุญเปียงเองก็ตอบแทนน้องม่วงบ่ได้แม่นบ่ ดังนั้นก็ต้องได้ให้สองคนเนาะ ทั้งสองคนหรือว่าสองฝ่ายเขาเจ้าได้โอ้ได้ลมกันเองสาวบุญเปียงก็ทำได้แค่เป็นสะพานแห่งความรัก ให้ทั้งสองฝ่ายโดย หลังจากนั้นก็ให้ทั้งสองสานสัมพันธ์ความรัก สานสัมพันธ์ความรัก จักสิว่าแนวใดเนาะสานสัมพันธ์ความรักกันไปเองหั้นนะ ซึ่งว่าสาวบุญเปียงนี่ก็ทำได้แค่ ทำหน้าที่เป็นสะพานรักให้ซื่อๆโดย ก่อนสิไปรับชมรับฟัง เรื่องราวของ เรื่องราวต่างๆของน้องม่วงแล้วก็ขอเฟซขอ LINE น้องเนาะก็อยากฝากทุกคนกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้สาวบุญเปียงแหน่เด้อเนาะเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้สาวบุญเปียงเฮ็ดคลิปต่อๆไปโดยถ้าหากว่าสาวบุญเปียงเนาะเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ FC เด้อโดย เราก็สิไปหาน้องเพิ่นเลยเนาะ
สบายดี
น้องม่วง
สบายดี
โดย เฮ็ดหยังอยู่มื้อนี้ค่ะคือว่ามาเห็นเงียบอยู่
นั่งลิ้นต้มหน่อไม้ เข้าหม้อหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้บ่
โดย
ไปกับไผอะน่ะ
ไปกับหมู่
ได้หลายบ่
ได้เต็มหม้อ
จั่งพอแล้วมาเฮ็ดเงียบอยู่เนาะ ก็คือมื้อนี้อยู่เรือนนั่นคนเดียวบ่
แม่น อยู่เรือนคนเดียวคือเก่า
คือเก่าเช่นเก่าเช่นเคย <laughs> ก็ขาดคนมาอยู่นำเนาะ
โดย
ก็ต้องอยู่แบบเหงาๆไปก่อน โดย ก็คือมื้อนี้เนาะ เอื้อยเองก็มาตามคำเรียกร้องต้องการของ FC เนาะ
โดย
ซึ่งว่าเอื้อยก็ได้โพสต์คลิปของน้องลงไป แต่ว่าบ่มีช่องทางการติดต่อว่าซั่นซะ
โดย
ก็คือเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะว่าสิติดต่อทางใด เพิ่นก็เลยให้สาวบุญเปียงเป็นสะพาน เป็นสื่อเนาะ
โดย
มาขอ Facebook และก็ ID LINE นำน้องให้ ก็พร้อมแจกอยู่บ่
โดย พร้อมแจก
โดย ก็คือบ่ได้มี ก็บ่ได้มีชู้มีแฟนเชื่องไว้ทางหลังบ่
บ่มี
โอเคเนาะ <laughs> ก็คือพร้อมแจก
โดย
ขออนุญาตเบิ่งหน้าตาของ Facebook ได้บ่
ได้
โดย สาวม่วงตัวน้อยเนาะทุกคนเนาะ โดย นี่เด้อ ประมาณนี้เด้อทุกคน หน้าตาก็จะเป็นนี้เนาะ โอเค มี ID LINE บ่
น้องบ่ได้ຫຼິ້น LINE ຫຼິ້นแต่เฟซ
ซั่นบ่ <laughs> แต่อันคนที่สิเข้ามาหานี่ก็มาโอ้มาลมนี่ก็คือสิติดต่อได้แต่ทาง
โดย
Facebook เนาะ
โดย
โดย ก็มีแต่แนวนั้นเด้อทุกคนเด้อ ก็คือน้องเพิ่นก็ได้เล่นแต่ Facebook เนาะ บ่ได้ตั้งID
โดย
LINE ก็คือไผที่สิติดต่อมาหาน้องเพิ่นก็ติดต่อได้ทางFacebook ของน้องเพิ่น หยังก็กี้นี่ ลืม
สาวหมวกตัวน้อย
สาวม่วงตัวน้อยเด้อทุกคน เป็นภาษาไทย เดี๋ยวสาวบุญเปียงสิปักแปะไว้หน้าปกของคลิปนี้แหละ
โดย
โดย เพื่อว่าสะดวกสบายในการติดต่อหากันเนาะ
โดย
โดย ก็คือได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ได้กินแล้ว
โดย ก็คือเงียบเนาะอยู่บ้านเจ้า
เงียบ เพราะว่ามันบ่มีคน
เขาไปหาเงินเบิดบ่
โดย
โดย ก็คือแบบว่า ถ้าแบบว่ามีคนเขาเจ้าก็ฝากมาถามเนาะ ซึ่งว่าเป็นคนที่ค่อนข้างว่ามีอายุเด้อน้องเด้อ
โดย โดย
คือเพิ่นนี่ก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองเนาะ เพิ่นบ่ได้อยู่ประเทศเดียวกันกับเรา เพิ่นอยู่ต่างประเทศอะนะ ก็คือแบบไทยหรือว่าต่างประเทศ
โดย
และเพิ่นมีกิจการอยู่พู้นเนาะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นก็แบบว่าอยาก เพิ่นมักรักแล้วก็แบบถูกชะตากับน้องหั้นนะ
โดย
แต่ว่าอันนี้ก็มันก็ขึ้นอยู่กับน้องว่าสิมักหรือบ่มักเนาะ ก็ยังบ่ได้ลมกันแม่นบ่
โดย
ก็ยังบ่ได้มีช่องทางติดต่อหากัน ก็คือเพิ่นก็ถาม ฝากมาถามว่าถ้าว่าเพิ่นอยากมาแต่งมาขอแหละ อยากให้น้องไปอยู่นำนี่ได้บ่ เพราะว่าเพิ่นมาบ่ได้
น้องก็อาจสิไปบ่ได้คือกันแหละ เพราะว่าอยู่พี้ก็บ่มีคนคือเอื้อยเห็นแหละ มาตลอดก็บ่มีไผ
โดย ກໍຄືແບບວ່າໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າທາງນີ້ກໍບໍ່ມີໃຜຄືກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ກໍຄືຕ້ອງເຂົ້າໃຈນ້ອງເພິ່ນເນາະທຸກຄົນ. ກໍຄົນທີ່ຊິເຂົ້າມາໂອ້ມາລົມກັບນ້ອງເພິ່ນກໍຕ້ອງພ້ອມທີ່ຊິມາຢູ່ຄຽງຂ້າງກັບນ້ອງເພິ່ນ ໂດຍ <laughs> ເພາະວ່າເພິ່ນເປັນລູກສາວຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຕ້ອງແບບຢາກໄດ້ຄົນທີ່ມາເບິ່ງແຍງ ມາລ້ຽງພໍ່ລ້ຽງແມ່ເພິ່ນນຳເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມວ່າຊິມາເບິ່ງແຕ່ພໍ່ແຕ່ແມ່ທາງນີ້ດອກເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍເບິ່ງເບິດທຸກຄົນແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂດຍ ກໍມີຫຍັງຢາກຝາກເຖິງ FC ຂອງສາວບຸນປຽງບໍ່ ແບບໜຸ່ມໆຫັ້ນນະ?
ຖ້າໃຜຊິແບບວ່າຊິເຂົ້າມາລົມມາຈີບກະມາລົມມາຈີບໄດ້ ແຕ່ວ່າຄັນຫາກວ່າລົມກັນຍັງແບບຈັ່ງໃຫ້ໄປຢູ່ພຸ້ນນະ ໂຕນີ້ນະ ນ້ອງຂໍຕັດບົດວ່ານ້ອງອະໄປບໍ່ໄດ້ ນ້ອງຢາກ ຢາກທັງຫຼາຍນະ ນ້ອງຢາກໃຫ້ມາຢູ່ພີ້ຫຼາຍກວ່າ ແຕ່ກະນ້ອງແບບ ນ້ອງບໍ່ໄດ້ແມ່ນວ່າຊິໃຫ້ມາຢູ່ພີ້ ແບບຢາກກັບເມືອບ້ານກະກັບໄດ້ຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າຢາກ ສ່ວນຫຼັກໆ ນ້ອງກະຢາກໃຫ້ມາຢູ່ພີ້ຫຼາຍກວ່າ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າຄັນມີໂອກາດກະເມືອຢ້ຽມຢາມບ້ານກະເມືອ ນ້ອງກະບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງ.
ກໍຄືແບບວ່າ ຄືສົມມຸດເພິ່ນຊວນມາຫຼິ້ນນີ້ກໍເມືອໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເປັນບາງຄັ້ງບາງຄາວຊີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າຖ້າໃຫ້ເມືອຢູ່ພຸ້ນ ແບບວ່າດຳລົງຊີວິດຢູ່ພຸ້ນກໍເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືນ້ອງນີ້ກໍຄ່ອນຂ້າງວ່າຂາດຄົນດູແລທາງພີ້ແດ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ <laughs> ກໍຄືມີແຕ່ແນວນັ້ນເນາະທຸກຄົນ ກໍຄືຖ້າວ່າຮັບນ້ອງເພິ່ນໄດ້ ກໍຄືມາຢູ່ທາງນີ້ເປັນຫຼັກ ທາງພຸ້ນກໍໄປຫຼິ້ນ ໄປຢ້ຽມຢາມໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ທາງເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຫ້າມບໍ່ໄດ້ຫວງແນວໃດເນາະ. ໂດຍ. ກໍມີແຕ່ແນວນັ້ນເນາະທຸກຄົນ ກໍຄືເຮົາກໍໄດ້ມາແຕ່ທາງບ້ານອື່ນພຸ້ນແຫຼະ ກໍເລີຍມາແວະນ້ອງເພິ່ນ ເພື່ອວ່າ FC ເນາະ ຫຼາຍໆຄົນຂອງສາວບຸນປຽງກໍຄິດຮອດນ້ອງເພິ່ນ. ຈຸດປະສົງຫຼັກໆກໍຄືແບບວ່າຢາກມາຂໍເຟສ ແລ້ວກໍຂໍ ID LINE ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າ <laughs> ນ້ອງເພິ່ນກໍຫຼິ້ນແຕ່ເຟສບຸກ. ໂດຍ ກໍຄືຖ້າສົມມຸດວ່າເຮົາແຈກ ID ແຈກເຟສບຸກໄປແລ້ວນີ້ ນ້ອງວ່າງຕອບຢູ່ບໍ່?
ຕອບ. ນ້ອງເປັນຄົນແບບບໍ່ຍິງ. ແຕ່ສົມມຸດແບບວ່າບຸກຄົນມາແຕ່ແບບລະບຸວ່າມາແຕ່ພຸ້ນແຕ່ພີ້ ແບບຄັນເທື່ອເຮົາແບບເຮົາບໍ່ຮູ້ຈັກບໍ່ ແລ້ວບອກວ່າແບບວ່າມາແຕ່ຊ່ອງອັນເດີ ຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ ບາງເທື່ອນະ ແບບມາແຕ່ຕາມ ໂດຍ ຄຳບອກເລົ່າມາໃສ່ຫັ້ນນະ ນ້ອງກະຊິຄຸຍນຳຢູ່ ແບບບາງເທື່ອຄົນແປກໜ້າມາອີ່ຫຼີ ແບບເຮົາບໍ່ຮູ້ຈັກ ເຮົາກໍເປັນຄົນແບບ ກໍແບບມັນຫຼາຍໆ ກໍແບບວ່າເຮົາບໍ່ຮູ້ຈັກເຂົາເລີຍ.
ຊ່ວງວ່າງໆທີ່ແບບວ່າວ່າງຕອບສຸດນີ້ ເປັນປະມານໃດ?
ເປັນປະມານຊ່ວງແລງ ຄືແບບແລງໆ ແບບປະມານ 4-5 ໂມງ ຄືແບບນີ້ 2-3 ໂມງ ຄືແບບນີ້ ນ້ອງກໍມາແຕ່ໄຮ່ແຕ່ນາ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນແລ້ວເບິດແລ້ວ ນ້ອງກໍອາດຊິມີເວລາວ່າງຫຼາຍ ແບບນີ້ກໍຊິໄດ້ຕອບແຊັດ. ຄັນວ່າກາງເວັນນີ້ ບາງເທື່ອນ້ອງໄປວຽກ ແບບໄປນັ້ນໄປນີ້ ນ້ອງແບບບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຫຼິ້ນໂທລະສັບເນາະ. ຄັນເປັນເວລາວ່າງອີ່ຫຼີກໍຊິເປັນແບບກາງຄືນ.
ໂດຍ ກໍຄືແບບຕອນ ແບບຕອນເວັນຕອນຫຍັງຊິບໍ່ໄດ້ອອກໄຮ່ອອກນາບໍ່?
ອອກ. ແຕ່ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ອອກ ມື້ນີ້.
ໂດຍ.
ຫາໜໍ່ໄມ້.
ກໍຄືມາສອງເທື່ອແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ເຫັນລູກຊາຍເພິ່ນຈັກເທື່ອ.
ແມ່ນ ລູກຊາຍຫາເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາ.
ຫຼືວ່າບໍ່ຕິດແມ່ບໍ່?
ກໍຢູ່ຢູ່ຫາກ ແຕ່ແບບວ່າ ເພິ່ນບໍ່ຢາກຢູ່ປານໃດຫັ້ນນະ ແບບເຮົາດົນໆ ເພິ່ນເຮົາມາເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ແບບເພິ່ນບໍ່ເຄີຍຢາກເຫັນໜ້າປານໃດຫັ້ນນະ ແບບເຫັນກໍເຫັນ ແບບເຮົາມາ ບັດເຮົາບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຢູ່ເຮືອນແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ເຮົາໄປເຮັດງານ ເຮົາໄປນັ້ນໄປນີ້ແຫຼະ ຕິດກໍແບບບໍ່ຕິດຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ຢ້ານ ກໍເອົາຢູ່ນຳກໍຢູ່ ຫາກເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ ຍັງບໍ່ທັນອອກນາຢູ່ມື້ນີ້.
ໂດຍ ກໍຄືແບບວ່ານ້ອງກໍຄ່ອນຂ້າງວ່າໄປເຮັດວຽກເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຢູ່ກັບເພິ່ນຊີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ກໍເພິ່ນກໍເລີຍແບບວ່າບໍ່ຢາກຕິດປານໃດເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ແຕ່ວ່າໃຫ້ຢ້ານກໍບໍ່ຢ້ານ ກໍຢູ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຈັ່ງພໍແຫຼະ ມາຊ່ວງນັ້ນກໍບໍ່ເຫັນເນາະ ມາມື້ນີ້ກໍບໍ່ເຫັນ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ກໍຄືເພິ່ນຢູ່ນຳເຖົ້າພໍ່ກັບເຖົ້າແມ່ບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂດຍ ປະສົບການລ້ຽງລູກມາກໍຄືແບບວ່າ ອີຫຍັງກໍໄດ້ລູກ ໄດ້ລູກຮອດຈັກປີກໍຈັ່ງໄດ້ປະກັນນະ?
ລູກບໍ່ຮອດປີ ລູກປະມານ 3-4 ເດືອນນີ້ແຫຼະ.
ກໍຄືແບບລ້ຽງລູກອັນດຽວມາເລີຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ຫຼືວ່າແບບວ່າຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເລີກກັບອັນຄົນເກົ່າໄປເນາະ ກໍຄືປະກັນແລ້ວກໍໄປຫາເງິນເລີຍບໍ່ ຊີ້ບໍ່?
ບໍ່ ເຮົາລ້ຽງຈົນປີໜຶ່ງ ແລ້ວລູກໄດ້ຄົບຮອບປີໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ຄົບຮອບມື້ເກີດຫັ້ນນະ ວ່າງ່າຍເນາະ ປີໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ແລ້ວເຮົາກໍອອກຈາກບ້ານ ຕັດສິນໃຈອອກຈາກບ້ານໄປຫາເງິນມາລ້ຽງເພິ່ນບັດນີ້. ເພາະວ່າ ໂດຍ ຕັ້ງແບບເຮົາຢູ່ບ້ານເຮົາແບບລ້ຽງລູກໄປແບບບໍ່ຄ່ອຍມີອີ່ຫຍັງ ວ່າງ່າຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວເຮົາກໍຢາກມີອີ່ຫຍັງສັກຢ່າງ ແບບໄປຫານັ້ນນີ້ມາເພື່ອລ້ຽງລູກເຮົາຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນ ໂດຍ ນັບມື້ເພິ່ນຊິໃຫຍ່ ນັບມື້ເພິ່ນຊິກິນເປັນນັ້ນແຫຼະ ເວົ້າງ່າຍໆກະ
<laughs> ແມ່ນແຫຼະ.
ຢາກນັ້ນຢາກນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເດັກນ້ອຍຕິກະຕິບໍ່ໄດ້ ເຮົາຕ້ອງຫາ. ເຮົາກໍເລີຍຕັດສິນໃຈອອກແຕ່ບ້ານ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນໄດ້ປີໜຶ່ງແລ້ວ ກໍເລີຍປະຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່.
ໂດຍ.
ເຮົາກໍອອກເຮັດງານ ແຕ່ກະດົນໆກະມາເທື່ອໜຶ່ງ.
ກໍມາຢ້ຽມເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ລາງເທື່ອກະມາກະອາດຊິບໍ່ໄດ້ນອນ ລາງເທື່ອກະແບບໄດ້ເງິນເດືອນໄດ້ມາ ແລ້ວກະເອົາເງິນໃຫ້ເພິ່ນ ແລ້ວກະຕອນແລງກະອາດຊິໄດ້ກັບເລີຍຫັ້ນນະ ຈັ່ງຊີ້. ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຢູ່ບ້ານ.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍແບບຕິດກະແບບບໍ່ຕິດ.
<laughs> ก็คือแบบว่าขออนุญาตถามเนาะ แบบว่าเลิกกับคนเก่าไป เพิ่นก็ได้ส่งเสียค่าใช้จ่ายมาให้ลูกอยู่บ่?
บ่
บ่ได้
มีแต่เรากับพ่อกับแม่
บ่ได้ให้หยังเลย
โดย
ก็คือแบบว่าตัดขาดแล้วก็แล้วเลยเนาะ ลูกก็แบบว่าตัดเลยลูกก็เนาะ
โดย โดย
ก็ค่อนข้างว่าเพิ่นก็เก่งพอสมควรเนาะทุกคน ก็ลูก เลี้ยงลูกมาคนเดียวหั้นแหละ พ่อกับแม่เนาะ เฒ่าพ่อเฒ่าแม่ช่วยเลี้ยง
โดย
โดย ก็คือเพิ่นก็คือสิแบบว่าก็แพงอยู่ลูกคนนี้ ก็คือคนที่เข้ามาหาเพิ่น เข้ามาหาน้องนี่แหละเนาะ
โดย
ก็ต้องรักลูกเพิ่นนำ ประมาณนั้นเนาะ คลิปก่อนๆเราก็ได้เว้าไปแล้วเนาะ
โดย
โดยก็มีแต่เท่านั้นแหละเนาะ เพราะว่าเราก็จุดประสงค์เราก็มีบ่หลายหั้นแหละ <laughs> ก็คือมาขอเฟซ
โดย
ขอ LINE ให้FC ซื่อๆ
โดย
ก็เลยมาถามข่าวถามคราวเพิ่นเล็กน้อย
โดย
โดยก็มีแต่สิอวยพรให้น้องเพิ่นก่อนเนาะ โดย
โดย
ก็คือหลังจากที่ว่าเอื้อยแจกเฟซไปแล้วนี่ ก็ขอให้น้องพบเจอกับคนที่น้องฮัก
โดย
แล้วก็ฮักน้อง แล้วก็อยู่นำกันไปจนเฒ่าจนแก่เนาะ
โดย
โดยสบายดีน้องหล้า
สบายดี
<laughs> โอเคเนาะทุกคน หลังจากที่ว่าเราก็ได้ไปโอ้ไปลมกับเพิ่นจักเล็กจักน้อย แล้วก็ขอเฟซ ขอไลน์แล้วเนาะ แต่ว่าน้องเพิ่นก็เล่นแต่ Facebook เด้อ ID LINE ของน้องเพิ่นบ่มีเนาะทุกคนเนาะ ก็คือน้องเพิ่นบ่ได้ตั้งว่าซั่นซะ แล้วก็เพิ่นก็ถนัดเล่น Facebook หลายกว่า โดย ID LINE ก็คือแบบว่าเพิ่นก็บ่ค่อยได้เล่น ก็เลยแบบว่าบ่ได้ตั้งเนาะ ก็มีแต่ถ้าไผเนาะที่ว่าสนใจแล้วก็มักฮักในตัวน้องม่วงเพิ่น ก็สามารถทักแชตหาเพิ่นโดยตรงเลยเนาะ ถ้าว่าไผที่บ่สะดวกหรือว่าเขินว่าอาย ก็ไผที่ว่าเขินว่าอายก็สามารถทักแชตเนาะมาหาสาวบุนเปี่ยง ให้สาวบุนเปี่ยงสื่อความฮักให้ หรือว่าเป็นสะพานฮักให้เนาะ สาวบุนเปี่ยงก็ยินดี โดยเดี๋ยวท้ายคลิปเนาะ ในคลิปนี้แหละสาวบุนเปี่ยงสิปักหน้า Facebook เนาะ แปะหน้า Facebook ของน้องม่วงไว้ให้ทุกคนนั่นแหละ โดย <laughs> ก็คือมีแต่ส่ำนั้นแหละทุกคนเอ้ย สาวบุนเปี่ยงก็มาตามคำเรียกร้องต้องการของ FC ก็บ่หลายเนาะ สาวบุนเปี่ยงก็อาจสิได้เดินทางกลับบ้านแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นเวลาใกล้ค่ำแล้วทุกคนเอ้ย โดยก็คือสาวบุนเปี่ยงก็อาจสิได้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ สบายดี.